หนึ่งสองสามสี่ห้าโยมพี่เขยนะครับทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับนี่นะครับ เออพร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับ โยม คุณพ่อสุรพลคุณ พี่สวาทมีอ่า บุญทศนะครับกำลังจะออกมีแก้วแล้วนะครับนี่พร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้องนะครับ เด้อนะครับหลังจากทุ่มเทพลังแรงกายนะครับมาเป็นเวลาเกือบยี่สิบกว่าปีนะครับได้เงินได้ทองก็เลยมาสร้างสถานที่อยู่นะครับ เป็นบ้านนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติพี่น้องนะครับร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับนี่ วันเวลาผ่านไปต่างคนก็ต่างแก่ชราลงตามลำดับนะครับนี่ <laughs> โอ้ย เด้อ นะครับ นางมาสิริยางไปใส่ได้ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ญาติโยมที่มาร่วมงานบุญขึ้นบ้านใหม่โยมพี่สาวโยมพี่เขยนะครับ นี่นะครับชาวบ้านจิงเครือนะครับมาทั้งหมู่บ้านนะครับประมาณเท่านี้นะครับและบ้านใกล้เคียงนะครับญาติพี่น้องนะครับ ป้าด อยากจะออกชื่อชื่ออยู่นะครับแต่กลัวพูดผิดนะครับนี่ ญาติพี่น้องนะครับนานๆจะได้มีโอกาสได้รวมตัวกันทำบุญนะครับ เด้อ นะครับโยมพี่สาวโยมพี่เขยนะครับ ทำไร่ไถนานะครับอาชีพประจำแล้วก็ ทำร้านดอกไม้นะครับ เก็บหอมรอมริบมาก็เลยมาสร้างบ้านนะครับ แต่ว่าด้วย นะครับทุนทรัพย์ไม่มากนะครับก็เลยค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลานานนะครับ เป็นเวลาเกือบปีกว่าๆนะครับค่อยเสร็จนะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กราบอาราธนา หลวงพ่อพระครูประภากรกิติวัฒน์นะครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ มาทำพิธีสวดถอดสวดถอนนะครับสิ่งร้ายๆออกนะครับแต่ว่าสิ่งดีๆ เหลือไว้เหมือนเดิมนะครับนี่ โยมแม่นะครับนี่จำได้แต่ชื่อโยมแม่ตัวเองนะครับนี่ <laughs> โยมพ่อนะครับ แม่อัมพรกับพ่อสวะ พ่อใหญ่แก้วนะครับนี่พ่อสะอาดมีแก้วนะครับ โอ้ยคือเอาปากขับเงินคักแต่น้อเนาะ <laughs> พ่อใครก็ไม่รู้นะครับเนี่ย <laughs> ด้วยความคุ้นเคยนะครับ พ่อใหญ่ฟองนะครับ โยมพ่อที่อุปถากสมัยไปเรียนหนังสืออยู่ที่อำเภอป่าติ้วโน่นนะครับวัดป่าสุริยาลัยคุณพ่อใหญ่อุดรนะครับนี่ เด้อ ขอโทษขออภัยออกชื่อไม่หมดนะครับเนี่ย ขอให้อายุยืนยาวยืนยาวร้อยยี่สิบปีเงินไหลนองทองไหลมา ใครมาใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงหายจากโรคจากภัยเด้อ ใครมีเงินอยู่สิบล้านก็ขอให้มีร้อยล้าน <laughs> แต่ว่าล้านเฉพาะเงินเด้ออย่างอื่นไม่ต้องล้าน <laughs> นะครับเนี่ย <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ มีแต่คนหน้าตาดีที่สุดนะครับมาใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะสองร้อยเด้อคายองเด้อ เด้อนะครับญาติโยมมาร่วมบุญทำบุญใส่บาตรนะครับขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่แบบนี้อีกนานแค่ไหนนะครับคงจะครั้งเดียวนะครับนี่ นี่นะครับเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับ โยมบุญส่งนะครับนี่ เด้อบุญส่งหนองเป็ดนะครับแต่ว่าเกิดมาหน้าตาดีกว่ากับผมอาตมาภาพนะครับ <laughs> นี่นะครับโยมหลานสาวนะครับ โอ้ อาจารย์ด็อกเตอร์นี่ลืมชื่อคักเด้อ สุวิชยามีแก้วนะครับนามสกุลเดียวกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์แหยมนะครับด็อกเตอร์แหยมนะครับ <laughs> เด้อห่วย ด็อกเตอร์สายชนดิเนาะ ด็อกเตอร์สายชน เออคือลืมชื่อนามสกุลคักติเฮ้อ ด็อกเตอร์สายชนโพสีนะครับก็มาร่วมทำบุญใส่บาตรด้วยนะครับเนี่ย โอ้ยขอโทษขออภัยนะครับ อยากได้ภาพ exclusive นะครับเนี่ย มาแต่บ้านหนองเป็ดโน่นก็มีนะครับ เด้อ <laughs> นามสกุลมีแก้วด้วยกันนะครับ <laughs> แล้วแต่มองสิเอิญเตียอันนี้ก็เพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเกิดมาหน้าตาดีกว่ากับผมอาตมาภาพนะครับเก็บสองร้อยเด้อค่ะย่องเด้อ พ่อใหญ่เขียวนะครับนี่ เขียวสุดร้อนนะครับ สมัยก่อนก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยกันนะครับเนี่ย เด้อนะครับ หากินหมันนะครับเนี่ย ฝีมือนะครับโยมแม่แอ๋งนะครับเนี่ย เอาพ่ออมอนบนนี่เนาะตัวจริงเสียงจริงนะครับปกติก็ไม่ค่อยเจอนะครับนี่ <laughs> ทวง ญาติตัวเองก็เลยทวงได้นะครับ เด้อวันนี้นะครับญาติทุกฝ่ายนะครับมาร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับนานๆจะได้เจอ กันสักครั้งเกือบแทบจะจำไม่ได้นะครับนี่ ขออนุญาตนะครับถ่ายภาพนะครับ โยมพ่อหำนะครับอุปถากของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนะครับนี่ เสร็จแล้วเหรอบ่เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่กำลังจะเก็บนะครับ เด้อเอายังผู้สุดท้ายนะนี่เนาะ นะครับคนสุดท้ายและท้ายสุดจะรวยกว่าเพื่อนนะครับนี่ สองร้อยเด้อค่าย่องเด้อ <laughs> นะครับพูดเล่นเป็นประจำนะครับเพราะเอาจริงแล้วไม่ได้เรื่องนะครับนี่ เด้อนะครับโยมเขาตั้งใจนะครับรอกว่าจะพร้อมนะครับ หาเงินหาทองมานะครับนี่ โยมแม่บนนะครับมาจากบูนนะครับบ้านหนองเป็ดนะครับไกลแสนไกลนะครับแต่อยู่ใกล้ๆนี้นะครับเนี่ย <laughs> มาพร้อมกับหลานชายสองหลานชายนะครับกำลังน่ารักเลยนะครับ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ